เราไปไม้ก็เรื่องแล้วกระเทือนน้องแม่ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์สวยสถิตคือพระธาตุเจ้าแห่ประเพณีทุกปีชาวแพร่ยึดเหนี่ยวดวงแดนมัสการ เมืองแพร่เมืองงามมีสายลำน้ำยม เป็นแหล่งธรรมนาคมของของป่าไม้ไพรนา ลำลงไหลไปที่ทางรถไฟส่วนใหญ่สำคัญ มีป่าไม้องค์การเมืองรุ่งราวันหนอเมืองแพร่
ถ้าไม่อยู่ไปสักตูดหนึ่งก็เพลงนี้นะ
วันนี้แฟนพันธุ์แพร่มานะครับในชุดเสื้อมอฮอมนะครับ
เอาคนต่างมาเพลงแล้วกับปิดเครื่องผมก่อนไปลำวงนี้
ก็จะกินห้าก็ได้บ่ม่วนนะ เมืองแพร่เมืองงามมีสายลำน้ำยม ซึ่งเป็นแหล่งธรรมนาคมของกรมป่าไม้ไทยนา ลำสงไหลไปที่ค้าของไทยส่วนใหญ่สำคัญมีป่าไม้องค์การเมืองรุ่งราวันหนอเมืองแพร่
ปิดเออหยุดก่อนเดี๋ยวอย่าเอาเสื้อแดงลำอ่ะพร้อมหรือยังเอ๊ะนกหวีดดังอย่างเด็ดเลยเนอะเอาเอาไปต้มกันนะพุทธเดี๋ยวเขาจะยกไปตังไหนหมดอ่ะ เอาแดงเดี๋ยวย่างเครื่องนั้นก่อนเดี๋ยวเอาของเปิดเพชร อ่ะครับผมเอาเอาไว้เนี้ยไว้เนี้ย อ่ะพร้อมหรือยังเพลงพร้อมหรือยัง อ้าวเลี้ยงแถวให้ดี พี่ลีพะลอคำปอกำปันปอไผ่ปอมันแสดงสิ้นไหล คนนั้นมาลั่งสายไฟปูดแก่กระสู
ใส่ศีลใส่ไฟ ใส่ศีล
อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย อาโมฮาวปรบมือตัวกันได้เด้อ มันต้องกลัวกับเข้าหมดมันเลิก กินตัวหอตัวก็ได้วันเนี้ย เอาช่วยกันตบมือต้อย เออวันหน้าถ้าเปิ้ลมีงานเราก็พากันไปเนาะ
พวงข้าวันทาปโนดน้อมถวายพระพรแม่เมืองยิ่งสยาม ลือนามพระเกียรติขจรไกลเขตแคว้นแดนใดยอโยกสรรเสริญว่าดีจะขออัญเชิญเทพเทวาด้วยเถินหาสาคมขอ มวลเราประชาทั้งปวง ขอนอบน้อมล้นเกเกศา ยอมือพนมวันทามีพระชัน สาทรงพระมา ไป พระสงฆ์นิกรเถิดไทยขอพระองค์ทรงได้พระชันษายัง บุญฉลองเสียงองค์หัวพื้นเราประสาทรงซึ่งหัวแดงธานี ยกยอถวยองค์พระพันปีสุขเกษมเปียมปียามีโลกา ผู้ทรงสืบสานงานว่าศิลปาชีพนั้นรุ่งเรืองเจริญแค่มาพระไม่ทรงเสริมนำโครงการริเริ่มให้ประชาราษฎรสุขเย็น พรขอถวายพระพรล้นเกล้านั้นเรืองพระพิชาพระองค์ลือเลืองชาวอุบลเบิดเมืองขอถวายพรชัย
แถวหน้าขวาสุดเป็นนางเอกลิเกเด้อ ถ้าใครจะจองนะ
สุขสวัสดิ์เมืองทิพย์ชื่อสวัสดิ์เราประชาชาวไทยอยู่ใต้พระบารมีทั่วแหล่งลาอยู่ดีกินดีด้วยองค์พระพันปีแก้ไขปัญหา
ถ้าเราคงชอบนะห้าร้อยนางเอกลิเก แถวหลัง ซ้ายสุดนั้นแม่ค้าขายลำไย
มีภามีมงคล ชาวไทยทุกคนปลื้มล้นพระเมตตา ปวงประชาทั่วถิ่นมีอยู่ดีกินด้วยพระองค์ทรงเสริม
แถวหลังขวาสุดนั้นแม่ค้าขายขนมเปียบ คุณเจ้าไปขอประมาณก็มาได้ขอบคุณมากเลยเนาะเออลำงาม
ริเริ่มต่อเติม ให้แก่ชาวไทยเรื่องลือไกลไปทั่วทุกแดน
จำหน้าได้หมดว่าเป็นคนแม่ทุเราแต่จำชื่อมาได้
เขตแคว้นแดนใด สมด้วยในน้ำพระทัยเมตตา
ถ้าผัวมาตัวนี่จำเมียมาได้แล้วในวันนี้นะ เออ วันนี้ขอตู้ชิปเหมาไว้นี่คืนหนึ่งเลิกงามเนี้ย ถ้าจบแล้วเราจะถวายตานเนาะ ถวายตาน เดี๋ยวนิมนต์พระเจ้ามาฮับที่นี่แล้วไปนั่งฝันบัวทั้งพุทธ เก็บยอดอย่างเดียวบัวเอาไว้เนี่ย ขอบคุณพี่น้องสถานเนาะกำเดียวเริ่มจะมีคณะสถานบ้านลุงบอนเนาะ บ้านลุงบอน ที่ยังไม่ได้มาเตื้อเนาะ บ้านหัวแปดมาแล้วมั้ง วันนี้เทวดากลางจ้องวันค่ำเนาะบ่มีแดดเลยเนาะ แต่แตะเนาะ กลางคืนนี้ของกลางดงเนาะอาราม บวงสรวง มาลัยเข้าต่อ และก็ สำหรับคืนนี้นั่นมี ย้อนยุควงใหญ่เนาะราคาสามหมื่นป่ายเนาะ เออแฮมเบิร์ดนั่นช่วยกันเหมาคนละรอบสองรอบเนาะ รอบละบาท
หินแสงสองห้องเป่าสรรเสริญพระองค์ทรงว่าเจริญแม่หลวงปวงไทย
ใครจะจองนางเอกลิเกเนอร์ ได้เลย
ในหนห้องโยกย่องก้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วดาวนำ
เดี๋ยวเบรกหน้าไปดับพุทธค่ะ
ฮักษา คือดอกหญ้าก็งามผาเนามวนเฮาแสนปราบปลื้มผีล้นมิ่งขวัญ มาแต่บันในป่านั้นพระราชทานลงมาแก่ภาษาในดาว
ขอบคุณคณะศรัทธาบ้านแม่ทุเราเนาะมาสร้างสีสันให้กับศรัทธาหนองผักบุ้งเนาะ
เฮาแยงเหลื่อมเอข้าบนทานทรงพระสุรีย้วยไว้น้อมสากา
ขออนุโมทนาขอบคุณมาณโอกาสนี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน
ระเบียฟ้าล้นกระหม่อมจอมไทยน้อมถวายพรใจ
คิดปัญหาหาปันใด เจ็บไข้ได้ป่วยขอหาย
สุขเกษ มสาร
จะไปทางใดขอให้ โชคลาภการงานค้าขายก้าวหน้า ไปเหนือก็ได้เป็นก๊กไปวันตกก็ได้เป็นหอก ไปวันออกขอได้มาเป็นกอบเป็นกำ สุภาพบุรุษผู้ใจดีสุภาพสตรีผู้ใจงามเนาะที่เดินทางมาร่วมบุญวันนี้ พระธาตุเจดีย์วัดกลางดงสร้างสามปีกับเจ็ดเดือนเนาะ พระธาตุเจดีย์วัดหนองผักบุ้ง แฮมเบอร์เนอร์กินข้าวน้ำข้าวแรงเสร็จแล้วกลับไปไหว้ พระเจ้าทองทิพย์สี่พี่น้องที่อยู่บนพระธาตุเจดีย์เนาะ อ่ะปรบมือดังๆหน่อย เบ้นหน้าไปเพื่อขอพ่อพุทธจักร้อยดูเอ้าเออนี่งามเส้นร้อยเหมือนอ้อยกังก่อ บางอันก็งอบางอันก็ซื่อเอ้าปรบมือหน่อยจ้า เออ
ติดตามชม
ฮะยังมีอีกเพลงหนึ่งใช่ไหม เออนั่นนะเป็นหน้าไปทางพุทธ เอาให้มันคุ้มเลยไหนๆก็มาใจให้คุ้มค่า